โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างโบโลญญาเปิดบ้านและการมาเยือนของยูเวนตุสเวลา 01:45 ของคืนนี้ด้วยนะครับผมมาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมแมนซิตี้เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้3-1ครับส่วนคู่ที่2อาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันอาร์เซนอลเอาชนะเฉียดไป2-1ครับแชมป์ที่4ของแมนซิตี้ครับผมมาดูสลับคู่ของวันนี้นะครับโบโลญญากับยูเวนตุสวันนี้เรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับผมโบโลญญายิงไปทั้งหมด6ลูกนะครับ5นัดหลังส่วนอันดับอยู่อันดับที่3คะแนนรวมทั้งหมด67ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนยูเวนตุสยิงไปทั้งหมด4ลูกนะครับสถิติ5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่4คะแนนรวมทั้งหมด67เหมือนกันครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่เสมอนะครับผมส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 63% นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 50% ทีมเยือนมีอยู่ 43% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมหรือว่าฝั่งทางโบโลญญามีโอกาสชนะมากกว่าถึง 7% เลยวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางโบโลญญาได้เลยนะครับผมแต่วันนี้น่าจริงกันได้น้อยนะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงแค่ 63% นะครับผมแต่วันนี้โบโลญญามาแน่นอนครับผมฟันธงครับมาตอนที่คู่ที่2ของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเซเลนิตาน่าเปิดบ้านและการมีของเวโรนาเวลา 5 ทุ่มครึ่งของคืนนี้ด้วยนะครับผมมาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะยิงไปทั้งหมด3ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่20คะแนนรวมทั้งหมด16ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนเวโรนายิงไปทั้งหมด6ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่14คะแนนรวมทั้งหมด34ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับผมส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 65% นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 26% ทีมเยือนมีอยู่ 40% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมหรือว่าฝั่งทางเวโรนาวันนี้เป็นต่อได้สบายๆนะแต่วันนี้น่าจะเงินได้น้อยนะครับผมแนะนำไปต่ำแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่มีสกอร์สูงแค่ 65% นะครับผมแต่วันนี้ทีมเยือนไปต่อได้สบายๆนะครับผมตามเข้าไปได้เลยครับเวโรนามาแน่นอนครับผมลองทายสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้เข้ามาดูว่าสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่ถ้าทายเข้ามาถูกทั้ง2คู่รับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยไม่มินรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย